เรื่องคุณพ่อนะคะ จบเรียบร้อยแล้วค่ะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ศาลสั่งเรียบร้อยแล้วค่ะว่าก็เลี้ยงดูคุณพ่อตลอดชีวิตของท่านทุกเดือน
แล้วสำหรับเราโอเคไหมครับสำ
ตามแพทย์เหรอคะ ก็พูดยากค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณพ่อเราก็เลี้ยงดูได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่า มันเป็นอะไรที่ fix ไปหน่อยแค่นั้นเองจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเราเองเราก็บอกกับศาลตรงๆว่าอาชีพเราเนี่ยนะรายได้มันไม่ได้แน่นอนว่ามันจะต้องเป๊ะๆอย่างเงี้ยทุกเดือน เราบอกไม่ได้ว่าเราจะมีงานมากงานน้อยถูกไหมคะแต่ว่า คือทางนั้นเขาก็ไม่ยอมอะไรเงี้ยเขาขอตัวเลขที่ fix มาเลยว่าจะต้องส่งแบบนี้ทุกเดือนจนกว่าเขาจะเสียชีวิต
ตัวเลขขนาดไหน
บอกเออ
โอ๊ยไม่เยอะค่ะไม่เยอะค่ะแต่ว่า
ประมาณเป็นหลักเท่าไหร่
เป็นหมื่นค่ะใช่
อันนี้ศาลตัดสินเมื่อไหร่ยังไงครับพี่แพท
2 อาทิตย์แล้วนะ
อ๋อ
จำวันไม่ได้
อ๋อ
ใช่คือตอนแรกที่ไม่ได้บอกเนื่องจากว่าทางเขายังไม่ได้ตกลง
อืม
แล้วก็ศาลก็นัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปถามเขาว่าเขาโอเคไหมแล้วพอเขาโอเคปุ๊บก็ให้ศาลสั่งเลยว่าตามนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
นอกจากส่งเสียค่าเลี้ยงดูแล้วยังต้องช่วยอะไรเหลืออะไรคุณพ่ออีกไหมครับ
ก็มีเงินก้อนให้ค่ะใช่เงินก้อนให้ด้วยก้อนหนึ่งแล้วก็ส่งเสียด้วยค่ะ
แล้วเรื่องลงเรื่องรถอะไรที่ตกลงกันไม่รู้เรื่อง
ก็ให้ไปเลยค่ะ เราก็บอกเราไม่เอาเราให้ไปเลย
อันนี้คือเราได้เจอกับคุณพ่อเอง
ใช่ค่ะใช่คุยกันแล้วค่ะเขาก็ตอนแรกแพทเสนอว่าให้แพทไปแบบ เหมือนไปจ่ายถ้าสมมติว่าคุณพ่อมีค่าใช้จ่ายส่วนอื่นเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอเป็นแบบโอนให้เขาเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
พี่แพทแอบนอยไหมครับที่คำตัดสินศาลมันแบบไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ๆๆๆๆคือเอาตรงๆนะคะเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะต้องดูแลเขาอยู่แล้วแค่จะมากจะน้อยเท่านั้นเองแค่นั้นเอยคือตอนแรกที่มันมีปัญหากันเนื่องจากตัวเลขที่มันเยอะมาก ที่เรารับไม่ไหวแค่นั้นเองพอตัวเลขมันลงมาเท่าที่เรารับได้แล้วเขาก็รับได้เนี่ยมันเลยลงตัวแล้วก็จบด้วยดีค่ะ
พอตัวเลขเขาโดน fix ว่าต้องส่งเสียเดือนละเท่าไหร่ทำให้เราต้องเหนื่อยในการทำงานมากขึ้นไหม
นิดหนึ่งค่ะอันนี้ยอมรับเลยก็เพราะว่าแพทก็มีภาระที่บ้านอยู่แล้วแล้วก็มีถึง2คนถูกไหมคะแล้วก็แต่คุณพ่อไม่ได้หมายความว่าแบบ คือเราแค่รู้สึกว่าถ้าเราประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าเราจ่ายไม่ครบอะค่ะเหมือนแบบว่าถ้าขาดหลายเกินกี่งวดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะโดนเรียกเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่ศาลตัดสินคุณพ่อได้มีการเข้ามาพูดคุยอะไรยังไงเราไหม
ก็มีตรงเนี้ยแหละค่ะใช
เออแล้วยังมีติดต่ออะไร
่ ไม่มีไม่มีไม่มีเลยค่ะ
กันอยู่ไหมครับ อืม
ใช่
อันนี้ก็คือมีงานอะไรติดต่อเข้ามาพี่แพทก็แบบรับหมดเลยใช่ไหมช่วงนี้
รับหมดรับหมดค่ะอันนี้พูดแบบไม่อายเลยนะคะรับหมดอยู่แล้วเพราะเราภาระเยอะอะแล้วการทำงานมันเป็นอะไรที่แพทชอบอยู่แล้วด้วยอะค่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงตอนนี้มีงานแพทก็อยากทำทุกอย่างใช่ ไม่เลยไม่เลยคือไอ้เรื่องท้อหรือเรื่องเหนื่อยอะแพทไม่ค่อยเป็นตรงนั้นแต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีแค่น้อยใจหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันพอมันเข้าที่แล้วมันก็โอเคหมด
ตอนนี้ก็คือสู้ไหวเนาะ
สบาย
เออ
มีงานก็ทำหมดอะค่ะ
อืม
มีใครเป็นกำลังใจให้บ้างครับ
สัญญาของทางช่อง3 3ปีค่ะ
เออ
3ปี
อันนี้ต่อเพิ่มใช่ไหมครับพี่แพท
ไม่ค่ะ มันเป็นสัญญาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะเราเซ็นสัญญากันของแพทเซ็น5ปีอะค่ะเพิ่ง
เออ
อ๋อ
หมดไป2ปีเอง
อ๋อเลย3 ปี
แล้วเรื่องละครนี้จะได้เห็นไหมครับ
3เรื่องค่ะ
อ๋อ
มีสายลับสะบัดช่อมีหมอผีไซเบอร์แล้วก็มีสองหัวใจนี้เพื่อเธอค่ะ
แต่กับร่วมงานอีกต่างค่ายก็ยังเหมือนเดิม
มีอันนี้เป็นกรณีพิเศษค่ะคือต้องแจ้งไว้นิดนึงนะคะว่ากับทางรายการเสียงสวรรค์เนี่ยที่ตอนนี้ที่แพทได้ทำเนี่ยเนื่องจากว่าแพทได้มีการขอแพททำอันนี้ปีที่3ละแพททำมา2ปีแล้วนะคะซึ่งอันนี้เรามีการขอกับทางต้นสังกัดก็คือทางช่อง3แล้วว่าเราเนี่ยมีภาระที่จะต้องดูแลครอบครัว
อ๋อ อืม
แล้วเราจึงต้องขอทำงานอะไรที่มันเป็นงานประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทางช่องเข้าใจมากเพราะว่า เราเป็นกรณีพิเศษไงเนื่องจากว่าเราทำมานานแล้วคนก็ดูรายการนี้เยอะมากและติดความเป็นเรากับรายการนี้มากอะไรเงี้ยค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นรายการที่ทำให้เรามีรายได้เหมือนรายได้เรามีทุกเดือนที่แน่นอนอะไรเงี้ย
เออ อืม เออ ครับ
พอทางช่องเขารับทราบถึงเหตุและผลเนี่ยเขาก็เลยโอเค
เออ
เขาไม่ได้แบบมีอะไรที่ไม่ดีนะคะใช่เขาก็
แสดงว่าเราก็ happy ที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราร่วมงานต่างค่าย
ใช่ค่ะ คือกลายเป็นว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสแล้วตัวช่องเองก็ให้โอกาสเราเพิ่มโดยที่ให้เราไปเป็นพิธีกรอีกรายการหนึ่งของช่อง3 ด้วยใช่
เออ
กลัวไหมครับว่าเราจะกลายเป็นข้ออ้างของดาราคนอื่นๆในการที่จะไปร่วมงานกับที่อื่น
คงไม่ใช่ค่ะเพราะว่าข้อตกลงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างงานอื่นก็สามารถรับได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้แล้วค่ะอย่างที่บอกคือเป็นกรณีพิเศษจริงๆ
ใช่
ไม่ได้หมายความว่าแพทไปรับต่างค่ายได้นะคะเฉพาะรายการนี้รายการเดียวที่ยังทำได้อยู่ไม่ได้หมายความว่าแพทหลายๆคนจะเข้าใจว่าเอ๊ะแพทเป็นฟรีแลนซ์แล้วหรือเปล่าหรืออะไรไงไม่นะคะจะ
ยังติดสัญญาอยู่
ติดสัญญาเหมือนเดิมแล้วก็ทุกอย่างก็ต้องผ่านต้นสังกัดเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า
กรณี
มีแค่เป็นกรณีพิเศษเท่านั้นเองซึ่งเขาน่ะอนุญาตมาตั้งแต่แรกทีนี้มันก็เป็นอะไรที่มันก็คงต้องแบบ ต่อเนื่องใช
ครับ เออ่ โอเค